ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รัก ค่ำคืนวันจันทร์เงียบสงบแบบนี้ฝนตกโปรยปลายชุ่มฉ่ำนางฟ้ามี topic ดีๆ ฟินๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเพลิดเพลินจำเริญหัวใจนะคะ การที่เราได้รับพลังงานบวกก่อนนอนหรือว่าก่อนที่เราจะหลับไปนั้น จะทำให้เราตื่นมาสดชื่นใจฟูนะคะ คุณรู้หรือไม่ใครกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ใช้ไพ่สำรับแมวนะคะ นางฟ้าจะบอกให้ว่าใครเนี่ยกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ อุ๊ย คนร้าน อาแปะหน้าหมู่บ้านหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพนักงานในออฟฟิศหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเรียนรุ่นพี่รุ่นน้อง หรือว่าจะเป็น FC ตัวยงที่ส่องซัมเบิงคุณในแพลตฟอร์มโซเชียลของคุณหรือเปล่านะ นางฟ้าจะบอกให้ละเอียดเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวตนของเขานะคะ ขอสับไพ่สักครู่นะคะ ใจร่มๆในการฟังนะคะ มาค่ะ พลังงานพี่ไพ่ทาโร่สำหรับแมวใบแรกนะคะ คุณรู้หรือไม่ใครกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข7นะคะเขาอาจจะเกิดเดือน7อาจจะเกิดราศีกรกฎก็ได้ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีธาตุน้ำอ่อนโยนอ่อนนุ่ม เขามีนิสัยเป็นคน friendly ใจดีสุขุมนุ่มนวลและเขาเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงรายล้อมมีสาวมีหนุ่มรุมจีบเขามากมาย เขาอาจจะเป็นคนฮอตยืนหนึ่งในตำบลหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็น Limited Edition ของเพื่อนของกลุ่มเขานะคะ เขาเป็นคนมีตัวเลือกมี choice เยอะมากมาย แต่ทำไมเขาถึงมาตกหลุมรักคุณล่ะอ๋อก็ศีลของคุณเสมอกันกับเขาไง คุณรู้หรือไม่ตอนนี้มีชาวราศีกรกฎนะคะ เลข 7กำลังตกหลุมรักคุณอยู่เขาอาจจะเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับธนาคาร ไอที การเงิน หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นนักร้องนักแสดงได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้น่ะเป็นคนที่มีช้อยมีตัวเลือกมีหลายสิ่งให้ทำในแต่ละวัน แต่เขามาแอบมองแอบส่อง หรือว่าเห็นคุณแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยใจมันสั่นสะเทือนสั่นสะท้านแพ้ทางความน่ารักของคุณนะคะ เขาอาจจะชอบรอยยิ้ม การพูดลีลาการเดินดุกดิกของคุณอาจจะถูกใจโดนใจเขา คุณอาจจะเป็นแบบคนออกแนวตะมุตะมิมีฟันกระต่าย ผมม้าผมตรงแบบว่านุ่มนวลคิคุอาโนเนะแบบชาวญี่ปุ่นเกาหลี เขาเลยรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมโดนใจโดนใจคุณจังเลย คุณเนี่ยตรงสเปคมากๆเลย และทำให้เขารู้สึกอยากจะ The Wicked Link อยากจะกำจัดคนรอบข้างคุณนะคะ เลข 7 กรกฎเดือน 7 กำลังตกหลุมรักคุณอยู่อย่างฉงนงนงวยนะคะ 7 เหรียญนะคะ ไปต่อนะคะ คุณรู้หรือไม่ใครนะใครกันเนี่ยกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ ตกหลุมสวาทหลุมราคะ หลุมเสน่หาของคุณเข้าอย่างจัง โอ้พลังงานของ The Tower ผู้หญิงผู้ชายเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารกำลังตกหลุมรักคุณอยู่เหมือนแบบว่าโดนผลักออกจากอุ๊ยหอคอยแห่งความแบบว้าเหวเอกา เหมือนโดนผลักจากคานทองนิเวศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลบอกว่าลงไปสิ ลงไปสิ ไปหา FC ของนางฟ้าสิ FC ของนางฟ้าเนี่ยโสดเป็นร้อยเลยนะ เหงาด้วยนะคะ สวยด้วยหล่อด้วย ไปจีบเขาสิ ไปจีบเขาสิ พลังงานของคนคนนี้อาจจะมีการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ คนเกิดวันอังคารอาจจะส่งกฎแรงดึงดูด manifest ถึงคุณ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเธอ เราชอบเธอนะ เธอตรงสเปค เธอโดนใจ เธอแบบว่า ดูแบบน่ารัก เป็นแบบคนที่เราใฝ่ปองหมายปอง คุณอาจจะเป็นคนที่มีความน่ารักไม่เหมือนใครนุ่มนวลอ่อนหวานเดินดุกดิกปุกปิกในสายตาเขา เขาเลยรู้สึกว่า ความคิกขุอาโนเนะของคุณเนี่ยมันน่ารักน่ากกกอดน่าทนุถนอมน่า support offer ซะเหลือเกินนะคะ มีคนเกิดหมายเลข7แล้วก็คนเกิดเดือนเกิดวันอังคารกำลังตกหลุมรักคุณอยู่หักห้ามใจไม่ไหวแล้วก็อยากจะกระโดดลงมาจากคานสวบคุณโดยที่แบบว่าโดยที่คุณน่ะไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ อยากบอกรักอยากชวนไปดินเนอร์ชวนไปทานข้าว อุ้ยฝนตกแบบนี้อยากไปรับคุณที่ทำงานที่ออฟฟิศหรือประมาณว่าหากแม้นว่าคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาเนี่ยอาจจะเป็น FC ตัวยงที่ส่องสมเบิงคุณอยู่ใน Facebook IG Line TikTok YouTube ของคุณก็เป็นไปได้นะคะ รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง ลึกซึ้งเกินที่จะบอกใคร แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะรักคุณผู้ฟังให้แบบว่าเป็นสองข้าง คุณรักเขา เขารักคุณ เรารักกันแบบข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวนึ่งไม่เอา ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยกว่านะคะ พลังงานของคนที่ตกหลุมรักคุณอยู่เลข7แล้วก็วันอังคารนะคะ ไปต่อเด้อ ไปต่อเด้อ คุณรู้หรือไม่ใครนะใครกันนะกำลังตกหลุมรักคลั่งไคล้ตกหลุมสวาทที่คุณขุดไว้รอทำตัวเหมือนเขาเนี่ยทำตัวเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟไฟลุกความแบบว่าฮอตของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบโอ้พลังงานของ คนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะหรือว่าธาตุไฟได้พลังงาน3 7 11 4 8 12เลขแล้วก็มีเลข7นะคะกำลังตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจังเลยอภิโทอภิถังกระมังถังหม้อทำไมคุณถึงได้บอกว่าดูดีขนาดนี้อยากจะบินข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามประเทศมาเพื่อแบบว่าจีบคุณ take action ชวนคุณออกเดท พลังงานของ The World World Wide Web เขาอาจจะชอบคุณหรือว่าอาจจะเจอคุณในแอปหาคู่หรืออาจจะอยากจะแมทกับคุณ คนคนนี้เป็นชาวทางไกลสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสวยหล่อสปอร์ตใจดีทางไกลอาจจะอยู่เยอรมันอเมริกาสวีเดนเดนมาร์กออสเตรเลียเกาหลีญี่ปุ่นได้หรือหากแม้ว่าอยู่ในประเทศไทยอาจจะภูเก็ตภาคเหนืออุดรอุบลขอนแก่นยโสธรนะคะ สงขลาใดๆ พัทลุงใดๆ กำลังตกหลุมรักแอบรักคุณอยู่ อยากจะแบบควบม้า ควบรถ ควบเครื่องบิน ปั่นจักรยานมาเจอมาหาคุณมาดักรอคุณ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ออฟฟิศนะคะ เขาอยากจะบอกว่าน้องไม่รู้หรอกว่าพี่เห็นน้องวันแรกที่มาสมัครงานนะพี่ก็อยากจะไปหลอยเมียบอกเมียเลยว่าเราหย่ากันเถอะเราเจอคู่แท้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ เขาอยากบอกว่าเห็นคุณแล้วมันวาวุ่นวาวุ่นเนี่ยแบบประมาณว่าอยากหลอยหลอยมาหาคุณอยากมาทำงานทุกวันไม่อยากให้มีวันหยุดเลย จะได้เห็นหน้าคุณนะคะ เวลาหยุดหายไปที2วัน3วัน หรือเทศกาลยาวๆเขาจะรู้สึกแบบโอ๊ยต้องไปแอบส่องสำเบิงคุณในโซเชียลดูซิคุณจะไปไหนกับใครคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหรือว่าแฟนคุณหรือว่าคนที่แบบว่า เป็นคู่เดทของคุณหรือเปล่า พลังงานของคนคนนี้อาจจะมีภรรยาสามีแล้วอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นบอสคุณได้คู่ค้าทางธุรกิจได้นะคะ อยากลอยเมียไปเสียตัวอยากลอยไปหาคุณที่สุด แล้วก็อยากพบหน้าคุณที่สุด ก็คุณเนี่ยเหมือนแบบเป็นไม้งามเมื่อยามขวานบิน เขาแก่แล้วทำไมเขาถึงได้รู้สึกมี passion รู้สึกเข้มข้น ความรักความรู้สึกที่มันเข้มข้นมีต่อคุณมันถึงได้ทำให้เขาว้าวิวหัวใจได้ขนาดนี้นะคะ ดูน้องเหมียวตัวนี้สิห้อยโหนอยู่ในห่วงแบบอ้อยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อยากไปดักหน้าบ้านคุณหน้าปากซอยคุณอยากรู้ว่าคุณชอบทานอะไรไม่ชอบอะไร อยากพาคุณออกไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ฮ่าอยากลอยไปหาคุณจริงๆ นี่คือพลังงานของน้ำมีนกรกฎพิจิกไฟเมษสิงห์ธนู3 71 4 8 12 ที่กำลังแอบชอบคุณอยู่และอาจจะเป็นคนเกิดวันอังคารใจร้อนไฟลุก แล้วก็เป็นคนที่หัวร้อนด้วยนะคะ อยากได้ต้องได้จะเอาจะเอา อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิคุณรู้หรือไม่ใครกำลังแอบ หลงรักคุณอยู่ดูซิอุ๊ย Wheel of Fortune ชาดาดาพามพามเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตคุณหรือเปล่านะ คนคุยเก่าๆอาจจะแบบว่าหายไปแล้วก็แบบว่าอยาก rerun return กลับมามาเห็นคุณในโซเชียลเรารู้สึกว่าแบบอุ๊ยทำไมเธอสวยขึ้นเธอหล่อขึ้นเธอดูปั๊วดูเป๊ะดูสับดูแบบว่าน่ารักขึ้น พลังงานของคนทางไกล คนเก่า แฟนเก่าหรือเปล่า คนที่เคยคุยแล้วหายไป ต่างคนต่างไปมีบริบทในความสัมพันธ์ ไปคุยกับคนนั้น ไปมีคนใหม่คนนี้ พอไปเจอแล้วมันไม่โอเค ไม่โดนใจ เขาเลยกลับมาส่องมาซำเบิงคุณอีกครั้ง แล้วรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมอ่ะ มันถึงได้แบบรู้สึกดีขนาดเนี้ย ใจฟูเชียร์อยากออกกำลังกาย อยากหล่อขึ้น อยากสวยขึ้น อยากดูดีขึ้น ให้คุณกลับมาปิ๊ง มาเยินยอ ยกยอปอปั้นนะคะ ห่อหมกขนมครกกับเขานะคะ คุณรู้หรือไม่ใครกำลังแอบรักคุณอยู่อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยจบกันไป ห่างหาย เหินห่างหมางเมินกันไปในเมื่อก่อนนะคะ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเล็งเห็นว่าต่างคนต่าง เงียบเหงาอยู่บนคานมานานแล้ว เลยอยากจะผลักคุณสองคนให้ตกลงมาจากคานทองนิเวศทำให้คุณสองคนแบบรู้สึกว่าจุดประทัด ไฟปะทุกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราศีที่ออกมากรกฎนะคะ น้ำมีนพิจิกไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็วันอังคารนะคะกำลังแอบหลงรักตกหลุมรักแล้วก็อยากได้อีล่ามาเป็นแฟนอ้ายเด้อนะคะ ไปต่อนะคะดูซิคุณรู้หรือไม่ใครตกหลุมรักคุณอยู่ใครแอบรักคุณอยู่ผู้หญิงผู้ชายราศีกลุ่มผู้หญิงผู้ชายความเป็นเดอะสตาร์เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีแสงแพรวๆดูเจ้าชู้ดูตะมุตะมิดูสวยเลิกได้หล่อเลิกได้ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณนะคะแมวเหมียวตัวนี้ดูสิมองเข้าไปในแก้วแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันสวยจังเลยกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีก็ FC ของนางฟ้านะสินะคะพลังงานคือคนคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาไม่เบาฮอตไม่เบาเขารู้สึกว่าส่องกระจกแล้วเขาก็หล่อเขาก็รวยเขาก็สวยเขาก็ปังอ่ะเขามีสิทธิ์หรือเปล่านะมีสิทธิ์ที่จะบอกคุณ take action คุณหรือเปล่าหรือความเป็นเดอะสตาร์ของคุณนะคะอาจจะมี FC ตัวยงของคุณที่เม้นกันทุกวันทักกันทุกวันแซวกันทุกวันให้หัวใจกันทุกวันแอบคิดถึงคุณอยู่อยากได้คุณละเมอเพ้อฝันแล้วก็อยากให้คุณแบบว่ามาอยู่ในชีวิตจริงเป็นแฟนตัวจริงของเขาเขาไม่อยากเป็นแฟนตัวยงของคุณแล้ว เป็นแบบไหนก็ได้ขอให้ได้อยู่ในชีวิตคุณเพราะว่าเขาเนี่ยตกหลุมรักคุณผู้ฟังมากๆเลยนะคะ ที่สุดคุณผู้ฟังของนางฟ้าเนี่ย the best ที่สุดเลยนะคะมีคนแอบรักคลั่งรักคลั่งไคล้มากมายที่สำคัญความแบบดูดีมีออร่าเจิดจรัสเหมือนแสงเดือนแสงดาวแพรวพราวสุขสกาวบนฟากฟ้าเนี่ยเขาเลยรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะเก็บเดือนเก็บดาวมาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณอาจจะชื่อแสงเดือนแสงดาวหรือว่าอาจจะชื่อแบบว่า เจ้าจันจันเจ้าใดๆเหล่านั้นนะคะเดอะสตาร์คุณอาจจะชื่อสกายสตาร์ก็เป็นไปได้นะคะ ไปต่อนะคะพลังงานไพ่แมวนะคะคุณรู้หรือไม่ใครกันนะใครกันเนี่ยแอบซัมเบิงแอบตกหลุมรักคุณอยู่ดูซิ Queen of Cup คนคนนี้เป็นคนสวยฉลาดหญิงดูแบบว่าดูเลิศดูแพงดู luxury ดูแบบเซ็กซี่ยั่วยวนอยู่เงียบๆก็มีคนมารักนั่งสวยๆนั่งหลับก็ยังมีคนมารักพลังงานของราชินีถือถ้วยคุณเป็นคนที่หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวลึกลับซับซ้อนแต่ใครเหล่านั้นน่ะเมื่อได้ตกหลุมรักคุณแล้วก็อยากเข้ามาพื้นที่ส่วนตัวของคุณเปิดหน่อยจ้ะเปิดให้เป็นพื้นที่ส่วนรวมพี่จะเอาใจนัวเนียคอเคลียร์ support offer เปย์ให้เธอ พลังงานของราชินีถือถ้วยนะคะเขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่จิตใจดีสายเปย์แล้วก็มีมากมายบริวารลูกน้องหรืออาจจะมีทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารมี อนาคตมีความแบบว่านะละมุนโรแมนติกเมื่อเขาได้มาเจอคุณเนี่ยเห็นคุณอยู่เงียบๆ อยู่มุมของคุณก็อยากจะ take action ส่งไลน์ส่งข้อความมาง้อหรือว่ามาแบบเธอเธอว่างไหมพรุ่งนี้ว่างไหมเนียนๆแบบไปดูหนังกันไหมมีหนังใหม่เข้านะคะนี่คือพลังงานของคนที่กำลังแอบชอบคุณอยู่เก่งมีตัง สวยแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดอาจจะเป็นคนทางไกลอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนละศาสนาได้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจชอบออกเดินทางอยากจะบินข้ามน้ำข้ามฟ้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเพราะว่าทนเป็น FC ส่องอยู่ในโซเชียลไม่ไหวแล้วอยากเห็นคุณระยะประชิดส่องตัวเป็นๆนะคะนี่คือพลังงานของคนที่แอบชอบคุณอยู่ so good very much นะคะ ไปต่อนะคะคุณรู้หรือไม่ใครนะใครกันที่แอบชอบคุณอยู่อาจจะเกิดวันอังคารวันศุกร์วันพุธวันเสาร์วันจันทร์ได้นะคะไปต่อนะคะใครกันนะใครกันที่แอบชอบคุณอยู่ดูซิดูซิ พลังงานของ10เหรียญคนรวยค่ะคนดูมีอันจะกินดูป๋าสปอร์ตใจดีสายเปย์เขาอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นบอสเจ้าของกิจการหรือว่าอาจจะเป็นคนที่รุ่นพี่แบบไปเติบโตทำงานมั่งคั่งร่ำรวยเคยเรียนด้วยกันสมัยมหาลัยมาเห็นคุณตอนนี้ดูน่ารักจังเลยทำงานแล้วเปลี่ยนไปจากน้องแว่นผมม้าตอนนี้ใส่คอนแทคเลนส์แล้วสวยดูคิคุอานุเนะคนที่แอบชอบคุณอยู่เป็นคนหล่อรวยมีตังค์แล้วก็เป็นคนใจดีใจกว้างโรแมนติกละมุนชอบให้อยากชวนคุณเดทชวนไปดินเนอร์แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยเพราะว่าสมัยก่อนที่คุณยังใส่แว่นแบบว่าดูเหมือนแบบว่า พี่โชนอะพี่โชนเรื่องแบบว่าอะไรนะตอน เรื่องอะไรนะที่แบบว่าที่ใบเฟิร์นกับมาริโอเล่นนะคะใช่ประมาณว่าเธอเธอตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันลิบลับเลยนะทำไมเธอสวยขึ้นเธอหล่อขึ้นเธอดูดีขึ้นอาจจะชวนคุณออกเดทนะคะนี่คือคนที่ตกหลุมรักคุณอยู่อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วมาเจอคุณณปัจจุบันนี้โอ้ my god สะพรึงอะความเลิศความแพงความ luxury ของคุณมันสะพรึงแล้วมันทำให้สั่นสะเทือนหัวใจเขาเขาเลยอยากจะจีบอยากจะสอยคุณลงมาจากคานทองนิเวศคานเพชรนิเวศของคุณนะคะพลังงาน10เหรียญคนคนนี้อาจจะเกิดราศีตุลได้นะคะที่กำลังแอบรักแอบชอบคุณอยู่มั่งมีสีตังเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเกี่ยวกับคาเฟ่หรือว่าร้านสปาหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับอู่ซ่อมรถก็เป็นไปได้นะคะคุณอาจจะแบบว่า เอารถไปซ่อมแล้วลูกเจ้าของอู่หล่อมากเลยแบบอู้โสดด้วยปิ๊งคุณแล้วก็เหมือนแบบว่าขอเบอร์คุยกับคุณสานสัมพันธ์กับคุณนะคะก็ว่าไปนี่คือพลังงานของคุณรู้หรือไม่ใครกำลังแอบชอบคุณอยู่ก็คือเขาเหล่านั้นที่นางฟ้าว่าไปนั่นแหละค่ะ โอเคนะคะกรุบกริบเบาๆ happy มีความสุขนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข คุณรู้หรือไม่คนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูแล้วมีราศีกุมนะคะ ราศีตุลนะคะ แล้วมีธาตุน้ำวันอังคารนะคะ แล้วก็มี Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี 3 71 4 8 12 นะคะ แล้วก็มี 159 กำลังแอบชอบแอบรักหลงไหลคลั่งไคล้อยากได้อยากสอยคุณลงจากคานและอยากบอกให้คุณรู้ว่าชอบก็ให้แม่มาขอ เขาอยากบอกว่าอยากให้พ่อแม่มาขอคุณมาก ถ้าคุณรับรักเขานะคะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ